สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเว็บไซต์เว็บเคมนะครับซึ่งเพื่อนๆที่เป็นสายเคมนะครับก็สามารถดูตัวนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถสมัครอลองเข้ามาเล่นกันดูได้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะลอง test ถอนให้เพื่อนดูแล้วก็มา บอกวิธี ในการเคลมนะครับผมเบื้องต้นให้เพื่อนนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับก็เว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ผมจะเอามาอัปเดตคือเว็บไซต์ Crypto Junkie นั่นเองนะครับ Crypto Crypto Junkie dot net นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเปิดใน Brave Browser ได้นะครับก็ จะโดนบล็อกโฆษณาอาจจะบล็อกโฆษณาให้เรานะครับตัวไหนที่เป็นโฆษณาที่ขึ้นมารบกวนเรานะครับเขาก็จะบล็อกให้นั่นเองนะครับผม ก็ Brave Browser นะครับก็ใช้แทนพวก Chrome ได้นะครับไปโหลดตาม Play Store นะครับหรือว่า App Store ก็ได้นะครับผม ตัว Brave Browser นะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะครับให้เพื่อน search ไปว่า Brave ก็ได้นะครับใน App Store นะครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาให้เพื่อนเองนะครับหลังจากนั้นก็เอามาเปิดเว็บไซต์เว็บเคมที่ผมได้วางไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมก็ลองเล่นกันดูนะผมคิดว่าเพื่อนหลายคนน่าจะชอบนะเพราะว่ามันบล็อกโฆษณาได้เยอะนั่นเองนะครับ โอเควิธีการกดบล็อกโฆษณาให้เพื่อนไปที่หัวสิงโตนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับหัวสิงโตปุ๊บนะให้เพื่อนไปดูที่ตรงนี้นะครับสวิตช์เปิดปิดมันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเว็บไซต์ตัวไหนนะครับไม่สามารถเปิดในตัวของ Brave Browser ได้นะครับให้เพื่อนสวิตช์ตัวนี้เป็นสีดำนะครับผม กดไปหนึ่งครั้งนะครับ กดไปหนึ่งครั้ง โอเค แล้วก็เว็บไซต์ตัวนั้นก็จะทำงานเป็นปกตินะครับผมเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ไหมครับที่มันขึ้นมาแบบนี้นะแสดงว่าเป็นสปอนเซอร์ของทางเว็บไซต์นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราปิดนะครับผมเราปิด กดเป็นสีส้มนะครับปิดแสดงว่าเขาจะบล็อกโฆษณาให้เรา เขาก็จะเริ่มบล็อกโฆษณาปุ๊บอ่าแล้วก็พวกโฆษณาต่างๆนะครับที่ขึ้นมาตามหน้าเว็บไซต์นะครับหรือว่าข้างๆนะครับมันก็จะหมดไปนั่นเองนะครับผม นะก็จะประมาณนี้นะครับโอเคมาดูเว็บไซต์ตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากการถอนกันเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้สอนวิธีการเคลมไปทีเดียวนะครับการถอนก็คือนะครับเราจะมีเหรียญ เราต้องมีเหรียญ Junkie Wallet ตรงนี้นะครับผมอยู่ในประมาณหนึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับตอนนี้เขาก็ได้เติมเหรียญมาบางส่วนแล้วนะครับผมนะได้เติมเหรียญมาบางส่วนแล้วนะครับ ผมจะลองถอนตัว ตัว Bitcoin นะครับผม Bitcoin Bitcoin รู้สึกว่า ผมลองถอนเป็นตัว Dogecoin ดีกว่านะครับเป็น Dogecoin เนาะ เอ๊ะรู้สึกว่า Dogecoin เขายังไม่เติมนะครับนี่ถ้าสมมุติว่าสังเกตง่ายๆครับถ้าเหรียญไหนเขาเติมแล้วนะครับจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับส่วนเหรียญไหนที่โดนถอนออกไปหมดนะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นสีดำหรือว่าไม่มีเส้นสีเขียวขึ้นมานั่นเองนะครับส่วนถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าใกล้หมดแล้วนะครับถ้าเป็นแบบขีดแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ลองเทสถอน ลองลอง Litecoin แล้วกันนะ เพราะว่า Dogecoin หมดนะครับ วิธีการถอนก็คือให้เพื่อนกดไปหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลย เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ที่เขาบอกไว้นะครับ ผมขั้นต่ำขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ โทเค็นนะ เคลมครั้งเดียวก็สามารถถอนได้แล้วนะครับ แล้วก็ maximum withdraw ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองถอนสัก หนึ่งเก้าศูนย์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  นะครับ แล้วก็วิธีการถอนก็คือให้เพื่อนใช้อีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay นั่นเองนะครับผม แล้วก็ลองกด แล้วก็เลือก ที่เป็นสัตว์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด withdraw นะครับผม ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเหรียญเขาหมดนะครับถ้าขึ้นแบบเมื่อกี้นี้นะครับผมสีส้มๆนะครับ ให้เราบางทีหลอดมันเต็มก็จริงนะครับ แต่บางทีเหรียญมันอาจจะหมดนะครับ ตัวของตัวนี้มันอาจจะ error นะ เดี๋ยวผมจะลองไล่ถอนทีละตัวนะว่าตัวไหนมันยังสามารถถอนได้อยู่นะครับผม อย่างเช่นตัวของ USDT นะครับ อย่างเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวผมจะลองถอนสัก หนึ่งแสนนะครับ ประมาณนี้ หนึ่งแสนนะครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับ แก้ captcha นะครับ บางทีเขาอาจจะไม่ให้ถอนเยอะขนาดนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองถอนดูเฉยๆ อ่าโอเค ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าถอนเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเช็คในกระเป๋า Faucetpay นะครับ อ่าเดี๋ยวถอนอีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะเหลืออีกประมาณ หนึ่งแสนนะครับ อ่าหนึ่งแสน อ่าเดี๋ยวผมจะลองถอนอีกรอบหนึ่งว่าจะได้หรือเปล่านะ ถอนที่ออกให้หมดเลยนะครับ อ่ากดดู อ่าโอเค แล้วก็อีกรอบหนึ่ง อาจจะมันพอดีไปอาจจะไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมลองให้ดูก่อน เพื่อนเพื่อนคนไหนที่แบบอยากถอนแม็กซิมัมนะครับ อ่าโอเคได้นะครับ แสดงว่าขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ อ่า สองแสนเอ้ยไม่ใช่แม็กซิมัมนับแม็กสุดเลยนะครับ ที่จะถอนได้ก็คือ สองแสน การเช็คก็คือให้เพื่อนๆไปเช็คที่กระเป๋า Faucetpay นะครับ อ่า refresh หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง อาจจะมีแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ receive from นะครับ receive from crypto junkie นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์ USDT นะครับ หรือว่าประมาณ สามสิบสี่ บาทนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ Crypto Junkie หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ยังถอนได้ปกตินะครับผม ตัวนี้ก็เล่นมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เว็บนานๆแบบนี้นะครับ ก็จะ ถอนได้นะครับผม โอเค ก็ต่อไปนะครับวิธีการรับเหรียญนะครับ ก็ไปที่ Manual Faucet อ่า Manual Fix นะครับ อันดับแรก ตรงนี้ก็จะเป็นการเคลมทุกๆ ห้า นาทีนะครับ อ่า ก็ กดเลย เจ็ด สิบ แปด นะครับ อ่า โอเค ก็ ฉัน เป็นมนุษย์นะครับ ก็กดไป แก้ captcha นะครับ แล้วก็กด collect your reward ตรงนี้นะครับ สีเขียวๆนะครับ อ่า ก็ได้รับเหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนต่อไปนะครับ Short Link อ่า Short Link ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดูตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราทำหนึ่งครั้งเราจะได้เหรียญ ห้าร้อย จังนะครับผม อันนี้จะเป็นพลังงานนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเหรียญที่เราสามารถถอนออกได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ กดเคลม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับกด continue นะครับ ประมาณนี้นะครับ กด รูปที่เป็นจักรยานยนต์ให้หมดนะครับผม โอเค ถ้าผิดก็ ลองใหม่นะครับ ลองใหม่ ปึ๊บแล้วก็รอ หก วินาทีนะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า get link นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเลือกทำได้นะ เพราะว่ามันจะมีตัวทั้งง่ายและยากนะครับ ต่อมาก็เป็น พี ดี ซี นะครับ พี ดี ซี รู้สึกว่าเขาจะอัปเดตมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ อ่า โอเค ก็วิธีการก็คือให้เราดูโฆษณาของเขาประมาณ สิบ วินาที เราจะได้เหรียญประมาณ สิบ เหรียญนะครับ กด go เลย เว็บไซต์ตัวนี้ดีสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะ เพราะว่า เอ่อ เขาเคลมครั้งเดียวสามารถถอนได้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำเขาน้อยมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นคลิปเลยนะครับ โอเค ก็กดแก้แคปชั่นก่อนนะครับ กด verify นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ได้รับเหรียญแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เรามาดูในส่วนต่อไปนะครับผมที่ผมบอกว่าการใช้ตัวพลังงานใช้ยังไงไปที่ตรงนี้เลย Junkie View นะครับ ตรงนี้ผมก็มีอยู่ที่ผมบอกไปนะครับ ทำเอามาจาก short link นะครับ ส่วนพลังงานจังนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งแสน กว่านะครับ ทำ short link ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะ วิธีการหมุนนะครับผมยังไงนะครับ ก็กด captcha ไปก่อนอันดับแรก เหมือนกับเป็นการสุ่มให้นะครับ สุ่มแต้มให้เรานั่นเอง หลังจากนั้นก็มาแก้ captcha ตัวของภาษาอังกฤษนะครับ สิบ เจ็ด หนึ่ง สิบ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็การหมุนแต่ละครั้งจะใช้ เก้าสิบเก้า อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า energy นะครับ หรือว่าจางนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็รอ ใครดวงดีจะได้ ประมาณสักห้าร้อยนะครับห้าร้อยแต่ถ้าใครดวงไม่ดีก็จะได้แบบผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราสามารถหมุนจนหมดได้นะเพราะว่าวันหนึ่งจะหมุนได้ประมาณห้าสิบรอบนะครับจนกว่าพลังงานเราจะหมดนั่นเองนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับวิธีการใช้นะครับผมส่วนในส่วนต่อไปนะก็มาดูในส่วนของ referral ตรงนี้นะครับใครที่อยากได้ แต้มเยอะๆหรือว่าคะแนนเหรียญเยอะๆนะครับก็สามารถนำลิงก์ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเอาไปเชิญเพื่อนได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น referral ที่เพื่อนๆเราเคลมนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เลย ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ของเพื่อนนะครับจะไปรวมกันที่หน้านี้นะครับ Junkie Home เขาก็จะรวมกันตรงนี้เลย จะรวมกันอยู่ในหน้าตรงนี้นะครับทั้งหมดเลยรวมกับที่เราเคลมด้วยนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเอาไว้หมุนนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องไปเติมเข้าไปนะครับผมไม่แนะนำนะครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับผมโอเคแล้วก็ตรงนี้เหลือนิดนึงนะครับมาเก็บกดเคลมตรงนี้ด้วยนะมันเป็น daily นะครับผม เหมือนกับเป็นตัวของ Daily Bonus นะครับกดเข้าทุกวันนะครับผมวันละหนึ่งวันละหนึ่งวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงนะนะครับ วันละหนึ่งครั้งนะขออภัยครับกดเคลมเข้าไป นี่เขาก็จะให้เราประมาณนี้นะครับพร้อมประสบการณ์ โอเคตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับมันก็เล่นง่ายนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยเข้าใจก็พยายามศึกษา ที่ที่ผมได้บอกในคลิปไปนะครับเดี๋ยวก็จะชินแล้วก็เก่งเองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคนที่เข้ามาใหม่นะครับจะงงๆนิดนึงนะเหมือนผมตอนที่เปิดช่องใหม่เหมือนกันก็จะงงๆนิดนึงนะครับผมยังไงก็ลองค่อยๆเล่นกันดูนะครับเพราะว่ามันได้เหรียญจริงๆนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ